ชื่อประสาทศิลป์อ่อนอรรถนะครับ อายุอีกสามเดือนจะเจ็ดสิบปีครับ เป็นเจ้าของกิจการทำโรงงานเกี่ยวกับผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ตอนสมัยเป็นหนุ่มเนี่ยนะครับทำงานทำงานเขียนแบบ ทำงานพวกออกแบบ สายตาเริ่มสั้นเมื่ออายุประมาณสี่สิบกว่านะครับ ตอนนั้นก็ใส่แว่นไปก็ตามไปตามร้านแว่นทั่วไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นภรรยา มาทำที่ ISOPTIK ภรรยาก็เลยพามาบอกว่าเออน่าจะทำที่นี่น่าจะดีกว่า ก็เลยเป็นลูกค้าของที่นี่มาหกเจ็ดปีอะครับ ที่นี่ตรวจละเอียดนะครับ ตรวจละเอียดทุกขั้นตอนไม่เหมือนกับที่เคยทำมาเลยนะ ที่เคยทำก็ นั่ง มีเครื่องมาวัดให้อ่านตัวหนังสืออะไรๆก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ ที่นี่เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับกว่าจะตรวจเสร็จตรวจได้ละเอียดมากครับ ที่มาวัดสายตาครั้งล่าสุดเมื่อตอนก่อนปีใหม่นี่นะครับ แล้วอาจารย์โบบิโทรกลับไปบอกว่า ถึงถ้าจะใส่แว่นเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มขึ้นมาได้อีกแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อม อาจารย์โบบิก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะผ่าตัดต้อกระจกก่อน ก็เลยไปผ่าตัดต้อกระจกทั้งสองข้างเลยนะครับ เอาใส่เขาเรียกอะไรใส่แล้วก็ใส่ใส่เลนส์เทียมเข้าไปแทน แล้วหลังจากนั้นก็ก่อนปีใหม่มั้งครับก็มาวัดอีกทีหนึ่ง ก็ตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะ คือพอยังไม่ได้เดินออกไปข้างนอกนะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะน่าจะชัดขึ้นสบายตาขึ้นกว่าเดิมครับ แว่นตัวที่มาตัดที่นี่ครั้งแรกเป็นแว่นโปรเกรสซีฟนะครับ ก็ไม่ถึงวันหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บก็เหมือนกับ ไม่มีผลอะไรเลย ทำงานก็เดินนั่งนอนสบายๆครับ แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยครับ มันเป็นโปรเกรสซีฟทั้งคู่อะครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่ใส่อยู่ตอนนี้นี่เป็นสำหรับมองไกล ขับรถเล่นกอล์ฟอะไรครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเวลานั่งทำงานหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ทาง อาจารย์โบบิเป็นผู้แนะนำว่าควรจะเป็นแบบนี้ ก็เลยเชื่ออาจารย์โบบิก็ทำแบบนี้ ถ้าเทียบเนี่ยนะครับมันจะมองชัดกว่า ที่เคยแว่นทั่วๆไปที่เคยใช้มา แล้วก็ตัวกรอบแว่นมันเบา มันมันมีความรู้สึกเหมือนกับแทบจะไม่แทบจะไม่ได้ใส่แว่นเลย ตามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทนุถนอมมัน ทนุถนอมโดยการดูแล แล้วก็ถ้าเรามีอะไร ที่จะปกป้องมันได้นะครับ ที่ให้มันสบาย คือคือถ้าให้สุขภาพตามันยังคงอยู่กับเรานานๆนะครับ มันก็ควรจะใส่แว่นดีๆ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับก็คิดว่าเป็นน่าจะเป็นเป็นศูนย์แว่นตาที่ดีที่สุดในเมืองไทยนะครับพนักงานทุกคนก็ เอาใจใส่บริการลูกค้าด้วยใจนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีครับ